ครับสวัสดีครับผม ช่างต๋อยนกเขาใหญ่ตะฟังพ้องครับอ่า มื้อนี้ ผมก็สิมารีวิวพะเนียด ของอ่าคุณพ่อสารวัตรบุญถม ทางอ่าพุ่นละครับโนนสมบูรณ์บ้านแฮดพุ่นละครับ ทางบอนไก่พุ่นละ เอาครับมื้อนี้ก็แล้วแล้วล่ะก็ได้โทรไปไอ้บอกกับคุณพ่อว่า พะเนียดแล้วแล้วเด้อสิมาเอาเองเลยจังใดก็คุณพ่อบ่สะดวกมาผมก็สิได้ส่งให้ครับอ่า เรื่องหยังก็ไอ้เขาในอันนั้นเรา ก็คุยกันเข้าใจแล้วครับอ่ะการส่ง การส่งพะเนียดก็ จังซั่นล่ะครับส่งอ่าผมก็สิส่งอ่าพุ่นละ ด่วนไปให้ครับอ่าสำหรับพะเนียดด่างนี่ก็ เรียบร้อยครับ อ่าเป็นลักษณะนี้แหละครับผมก็ลองๆเพียดไม้เบิ่งซื่อดอกครับเนี่ย อ่า นี่แหละครับสัญสัญลักษณ์ของผมก็คืออ่านี่ มุกหรือลิงนางนี่แหละครับลิงนาง อ่าก็จะได้ประมาณนี้แหละครับ ความยาวความยาวของพะเนียดนะอาจารย์ เอฟ ซี ครับความยาวนี่ประมาณอ่าเมตรสามเส้นครับเมตร ร้อยสิบสามครับ ร้อยสิบสามเส้นครับอ่านี่แหละครับอ่าผมลองเพียดเอาใบบักเขียบนี่แหละครับ ใบบักเขียบหน้าบ้านเพียดลองเบิ่งครับอ่า ด่างนี่ก็ได้ล่างหกครับด่างได้ล่างหกอ่า พังๆเนาะครับได้ได้ล่างหกนี่มันสิเป็นได้เส้นน้อยนะครับ พอใส่ไปโดนมันก็สิจืดจืดจืดลงแบบเป็นแบบธรรมชาติแล้วครับ อ่า ผมส่วนมากผมสิมักใส่ได้ขาวแล้วครับได้ขาว ย้อมใบไม้ธรรมชาติครับย้อมใบบักเขียบนี่แหละครับนี่บ่ได้อันนั้นแนวอื่นก้อนย้อมก็เอาสารเรียบร้อยแล้วผมก็เอาเอาด่างไป อ่า ไอ ใส่น้ำก่อนครับใส่น้ำมันเปียกๆเล็กน้อยแล้วก็ซีดออก แล้วก็มาเอาใบบักเขียบลูบๆครับลูบๆเขา อ่าสำหรับอ่า อ่าวงตบนี่วงวงตบนี่ครับขั้นขั้นขั้นฟาดมันนี่ที่ตกอยู่สี่สิบเอ็ดครับ สี่สิบเอ็ดอ่า เอามิติมันเดี๋ยวค่อยว่ากันครับร่องความมันว่ามัน ไอ้ตบจังไหนนะเดี๋ยวจึงเอา ใบไม้ออกครับอาจารย์เอา บาทนี่ผมก็สิร่องเบิ่งนะครับนี่ ขยับกล่องลงจังไหนอ่า เอาครับพี่น้อง อาจารย์ใหญ่ทั้งหลายครับนี่นะครับบาทนี่ผมจะล่องเบิ่ง หางนี่ครับหาง ครับเอา แสดงว่ารันทั้งสองครับรันทั้งสองก็แก้ไขนิดหน่อยครับ ก็พื้นมันกับบ่นั่นหรอกว่าพี่น้อง บอกว่าถือหรอกครับว่าพื้นมัน อ่า นี่แหละครับสปริงเอาล่องขางนี้เบิ่งครับบัดนี้ เอาครับบาทนี้ สิประมาณนี้แหละครับเนี่ยลั่นนะลั่นถ้าแน่นอนครับ ค้อนมันนี่ค้อนนี่เป็นเครือไส้ตันครับค้อนเป็นเครือไส้ตันครับเนี่ย อ่า เป็นมี อ่าอย่าง มีลิงนางมีมุก ให้มันสวยงามจังหน่อยครับ คัน อันมันเป็นแบบไอ้ เรียบเรียบหลายมันก็สีบ่งามมันตามันเลยครับเอา ใส่เข้าไปแล้วครับ เพื่อความสวยงามจังหน่อยเนาะ อ่า ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาอันใบไม้ออกให้เบิ่งนะครับ ทุกเทื่อผมกับเปียดลองเบิ่งสิดอกครับให้มันว่ามันมันเข่าหรือ หรือพวก พวกไอ้ได้ห้อยได้ได้ไอ้ ได้เน็บนี่ครับได้นี่มันมันเหมาะบ่นะครับ ได้ที่ว่าไอ้ เอามาเพียดเพียดนี่ครับ ได้เกี่ยวเส้นนี่มันเหมาะบ่จุดนี่ ผมคันมันบ่เหมาะผมก็ว่ามันบ่เหมาะผมสิได้เปลี่ยนดูครับเนี่ย นี่ครับได้ตัวนี้ครับ เพียดแล้วมันบ่งามมันไดนะผมจะได้ย้ายอยู่ครับเนี่ยอ่า สำหรับไม่อ่า อ่า ตุ้มนี่อยากใหญ่อยู่ครับใหญ่ผมเฮ็ดใหญ่แหละครับเพราะว่าผม เน้นว่าให้นกอยู่สำบายครับ ก็ที่ตาใต้นี่ครับตาใต้ยี่สิบเก้าครับ อ่าความสูงกับยี่สิบเจ็ดครับส่วนสูงนี่ อ่าลักษณะนี่ก็สิบ่ใส่ค้ำยันเนาะครับ มันบ่ มันก็ได้อยู่ครับมันแข็งอยู่ครับบ่บ่ใส่ค้ำยันก็ก็สวยดีครับเพราะว่าเวลาเพียดก็สิได้สอดไม้ลอดแน่ ครับ อ่า กะน้ำหนักกะ มันเป็นไม้เนื้อแข็งเนาะครับ อาจารย์ เอฟ ซี ครับไม้เนื้อแข็งมันก็มีน้ำหนักธรรมดาครับผมว่าบ่หลุดเก้าขีดแล้วครับเนี่ย ก็ของตายามก็คือกันล่ะครับอ่าที่ผมยืมเพิ่นมาใส่อ่ะกัน ด่างนี่สิหนักกว่าด่างนี่ครับพี่น้อง อาจารย์ด่างนี่ด่างของตายามนี่หนักกว่า หนัก ตัวนี้ ก็เบาเบากว่านิดนึงครับ อ่าไม่เนื้อแน่นมันประมาณนี้แหละครับ มันก็ขันเฮ็ดน้อยก็นี่ก็ย่านมันหักหน้า อาจารย์ ก็ถือว่าสำเร็จอยู่ครับเนี่ย อ่า ขันฟาดกับเป๊ะๆแล้วครับนี่ หางให้เบิ่งตอนบ่มีไม้มีไหลนี่ครับบ่มีไม้เพียดครับนี่ผมสิหางให้เบิ่งเลย ว่ามันเป็นลักษณะใด ก็อันผมที่เฮ็ดวิธีนี้ผมก็อยากให้ช่วงนี้กับช่วงนี้ครับ มัน มันหลบมาไก่นะครับหลบมาหลบขั้นฟาดหลบมาอยู่หลังตุ่มไปแล้วครับนี่ เอาคิดนี่คันห่าง ห่างหลายกะสิคันมันห่างมากสิผมก็บ่ค่อยมักปานใดครับ ให้มัน แนบมากกับตุ่มนี่แหละครับ อ่า ถือว่า ค้อนก็นี่แหละครับประมาณนี้แหละครับค้อน ค้อนครับประมาณนี้ครับเนี่ยกำกำปั้นขึ้นจักหน่อย อ่าสูตร จักสูตรบ่สูตรแล้วครับแต่ว่าผมว่าเฮ็ดจังไดมันก็เหยียบดอกครับคันมันสิเหยียบ เอา นี่กำปั้นครับโค้งนิดนึงครับโค้งส่วนมากผมก็มักค้อนโค้งๆจักหน่อยแล้วครับ ไม่สองสีครับ เอาสปริงดีครับขั้นฟาดดีครับ ส่วนอ่า ขั้นข่วงครับอาจารย์ เอฟ ซี ครับ ขั้นข่วงตัวนี้ผม ผมใส่เป็นเหล็กครับก็สิมีน้ำหนักขึ้นมาจักหน่อยครับ เป็นเหล็กเหรอครับมันยังทนกับบ่ถือกับหนักดอกครับ ขนาดดังนี่ผมยังใส่ได้เนาะครับแต่ว่าก็คันคันตั้งเสาหรือ คันตั้งเสาหรืออ่า อ่าตั้งเสายันกลางได้ดีนี่ก็ค่อยๆเอาขึ้นได้อยู่ครับเสาแปดเมตรนี่ ก็สิบ่เอ็นปานใดนะเมื่อนั้นผมก็ฟ้าวนะทั้งนกติด เออ เอา <coughs> ถือว่าสำเร็จครับมื้ออื่น หรือพรุ่งนี้แหละครับมื้ออื่นนี่แหละครับก็สิได้ ส่งพร้อมหัวสาวครับ ของคุณพ่อสารวัตรบุญถมนี่ครับอ่า ใส่ผมก็คิดว่าคิดว่า ดีครับโคตตีนกับสองรอบครับโคตตีนวงไตเหล็กครับใส่ลงไปครับ อ่า ถือว่า ส่งนี่ก็ บ่บ่บ่ค่อยเท่าไรหรอกครับแต่ว่าก็ผมก็มักอยู่ครับว่ามันไงโป่งดีครับ ยังได้ก็เหยียบหรอกครับ นกนกต่อเก่งๆจักหน่อยครับ ได้ความอยู่หรอกครับเอา ความยาวความหยังก็ดีครับ อ่า นั่นป้อๆให้พี่น้องเบิ่งอีกกันนะ นี่ครับ จักหยาบจักเบาแล้วครับแล้วก็ เบาๆดีก็ดีครับหยาบไรก็นั่นครับ หยาบไรก็ ตีเป็นสองจังหวะ อ่าเบาๆนี่ก็คือปืนละ ปืน ไฟมันก็แม่น อันนั่นเร่งไรก็นั่นครับนั่นเร่งไรก็ เร่งยิ่งออกไปบ่ถือ เร่งเร่งโดนพวด นี่ครับอันนี้ด้านนี้ก็คือกันแหละครับนี่ หนักคือกันเหรอครับพี่น้อง บ่มันว่าเบา ส่วนส่วนมันเบาเลยมันเป็นไม้ประเภทไม้สักครับ เบาดีครับไม้สัก อ่าไม้สักผมเพิ่งได้มาครับกติเฮ็ดแล้วครับ อ่าสำหรับอัน อันนั้นไหมครับสำหรับชิวก็ตามชิวเหรอครับผมก็จดไว้ในนี่แหละครับ มันสิเป็นหนาสินะพี่น้องค่อยๆไปแล้วครับผม คันว่าย่ำลูกค้าโทรมาว่าบ่รับอีกมันก็บ่กระทึ่งจังใดเหรอครับ เอาค่อยๆเฮ็ดไปผมก็ส่งทุกคนเหรอครับ ช่วงนี้ก็ฝนไปเฮ็ด ไปเรื่อยๆครับพักแน่แหละครับ อ่า งาน หลังหนึ่งของผมมันนี่มันที่ได้ สามมือต่อหลังครับผมแต่ว่าก็ต้องมีเวลาพักน้ำเนี่ยแล้วครับ ก้มไหลจนปวดเอ็นข้อเลยครับ อาจารย์ไง อาจารย์ครับ เอฟ ซี เฮ็ดไปแล้วครับตามกำลังเฮ็ดเขียวเฮ็ดขอนไรกับว่าเป็นเก้า อ่า โอ้แข็งดีครับเนี่ย ตัวเพิ่น อันนี้ก็แข็งดีคือกันครับนี่ อ่า เฮ็ดก็ ถือว่า นั่นดูครับเนี่ย ไม่งามครับไม่งาม ไม่งามสีดีผมว่าสิบ่พ้นละเอาพ้นไปให้มันถึกใจเพิ่นกันครับถ้าบ่นั้นจังค่อยๆพูดออกได้คุณพ่อเออ อ่าเพื่อ สายปลา อ่าพอใส่แล้วครับพี่น้อง อาจารย์บ่ถึงกับว่าสวยหรูดอกครับบ่ถึงกับว่างาม แต่ทนทาน เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอ่อคิวก็ อ่าไปเรื่อยๆครับ ก็รู้สึกว่าหลายอยู่ครับก็ อ่านค่อยเป็นค่อยไปผมที่พยายามครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าช่างต๋อยก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้แหละครับสำหรับวันนี้ก็รีวิวเพนียดด่างนี่แหละครับนี่ เอาพี่น้องครับขอจบคลิปครับสวัสดีครับ